สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าอาจจะแปลกใจ เอ๊ะทำไมถึงมา เจอแม่ค้าในแบบนี้ อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรค่ะ พอดีแม่ค้าจะมารีวิว น้องหมาที่น่ารักนะคะ กับน้องแมว ที่กิ๊บเก๋ค่ะ ใครสนใจคะจะรับน้องหมาน้องแมวไปเลี้ยง เชิญได้เลยนะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกัน ตัวนี้นะคะเป็นเรียกว่าเป็น ที่ดับกลิ่น นะคะ วางอยู่หน้าคอนโซลของรถนะคะ จะทำให้กลิ่นอับชื้นนะคะ หรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่อยู่ในรถนะคะ หายค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นผงชาโค ซึ่งเขาจะบรรจุอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดกลิ่นมันหมด มีความรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่มีแล้วนะคะ คุณลูกค้านำไปตากแดด นะคะ ตากแดดอยู่ประมาณ 7-10 วันค่ะ แล้วก็นำมาใช้ใหม่ นะคะ คุณลูกค้าค่ะ มีด้วยกันนะคะ 2 แบบ มีน้องหมา 4 สี น้องแมว 4 สีนะคะ อยู่ในราคาชิ้นละนะคะ คุณลูกค้าขา120 บาท 120 บาท เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ คือสีแรกนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ ตัดด้วยสีขาว นะคะ นี่เลย น้ำตาลทองตัดด้วยขาว สีที่สองนะคะ จะเป็นสีดำค่ะ คุณลูกค้าขา เป็นดำตัดน้ำตาลทองนะคะ สีที่สามค่ะ คุณลูกค้า เป็นสีดำค่ะ ตัดด้วยสีขาว นะคะ และสีสุดท้ายเป็นขาวล้วนค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด4สี นะคะ คุณลูกค้า ราคาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ชิ้นละนะคะ120 บาท ชิ้นละ120 บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อทีเดียว3ชิ้น 1 2 3 3 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้า แม่ค้าจัดให้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ชิ้นละ100 บาท นะคะ ค่าจัดส่งนะคะอยู่60 บาท เท่ากับคุณลูกค้าเสียเงิน360 บาท คุณลูกค้าจะได้3ชิ้น แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางนะคะ มีค่าเก็บปลายทางต่างหากค่ะ นะคะ ถามน้องแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะแจ้งว่า อ๋อ rate อะไรยังไงแบบไหน เพราะว่ามันมี rate ของเขาอยู่นะคะ คุณลูกค้า และ มาดูกันแบบที่2นะคะ หลังจากน้องหมาแล้ว เรามาดูน้องแมวกันค่ะ นี่เลยค่ะน้องแมวน่ารักน่ารักนะคะอย่างที่แจ้งคุณลูกค้าค่ะเป็นผงชาโค นะคะดับกลิ่นอับในรถหน้าคอนโซลค่ะคุณลูกค้าสามารถวางเรียงได้เลยนะคะว่าวางแบบไหนค่ะคุณลูกค้าเช่นกันค่ะราคานะคะคุณลูกค้าค่ะ120 บาทและถ้าเกิดคุณลูกค้าสั่งทีเดียว3ชิ้นแม่ค้าจัดให้ค่ะในราคาตัวละชิ้นละนะคะ100 บาทนะคะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบแบบหนึ่งมีทั้งหมด4สีนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะอีกรุ่นหนึ่ง นี่อีกสีหนึ่งค่ะไม่ใช่อีกรุ่นหนึ่ง แม่ค้าติดเรื่องเสื้อมากไปเลยค่ะมันก็เลยทำให้อ๋ออีกรุ่นหนึ่งอีกสีหนึ่งนะคะเป็นสีขาวค่ะออกน้ำตาลทองและสีสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าขานี่ค่ะสีขาวค่ะมีด้วยกันทั้งหมด4สีคุณลูกค้านะคะสนใจแบบไหน capture สอบถามแม่ค้ามาได้เพราะว่าแม่ค้ามีสต็อกนะคะสินค้าเพิ่งเข้ามาค่ะก็เลยนำมาเสนอมาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะคะ1ตัว120 บาทค่ะ3ตัวนะคะตัวละ100 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนแบบไหน capture มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีนะคะ